ตักบาตร108
เห็นไหมเห็นแล้วค่ะ
แห้งๆไปใส่กับแม่ไป
ให้มาใส่ด้วย
ไม่
ไม่ต้องเอาตัวนั้นนะ
ไม่เอาเนี่ย
หนูใส่เอาเองไม่ถึงให้แม่พาใส่ ฮะ
นี่จะเอาใส่ นี่เดี๋ยวเอาใส่ไม่ใส่
<laughs> เอาใส่รถ ใส่ทุกอันนะลูกนะ ตักบาตรสาธุสาธุ
เอาทำไมไม่ซ้ำไม่มา
แห้งๆใส่มาครับใส่มาครับ หูจักทำบุญแต่หน่อยนะ
ฮะ
หูจักทำบุญเนาะหน่อย
ที่ไหน
ๆเป็นเมื่อส่วน เอ้ยสาธุสิลูก
สาธุ
ใส่ให้หมดนะลูกนะ ใส่ให้หมดเลย ใส่กลับขึ้นไปนู่นเอาขันไปไว้ เอาใส่ให้หมดครับ
โอเคกูด เริ่มเลยครับไปตั้งไว้ที่เก่านะครับ ตั้งไว้ที่เก่าแล้วก็ไปอันนี้ก็เหยียบตีรอบนึงเลย ตั้งไว้นู่นนะ
เป็นได้3 วัดไหม
3 หรือ 4ใช่เหรอ
3แล้ว
นี่ ตอนนี้
มาเร็วๆไปแล้วไปเร็ว
ยังไม่หมด
มา พอแล้วครับสาธุ
สวัสดี เราไปซื้อของเล่นไหม
ครับไปหาแม่ก่อน
อยากซื้อ อยากไล่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ